หลังจากที่เฉินฟางสามารถเอาชนะกลุ่มพ่อมดมาได้ในตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟางเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าถ้าถามว่าฉันจะทำอะไรหลังจากนี้ฉันก็จะฆ่าพวกมันให้หมดฉันรู้นะว่าคนของเมืองวูซานก็คือเหล่าภูตผีปีศาจนั่นแหละฉันจะเผาทำลายเมืองนี้ให้สิ้นซาก เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันคือเสียงอะไรนะอย่าบอกนะว่าไอ้ชายหนุ่มคนนั้นมันถูกฆ่าตายแล้ว ฉันว่านะไอ้สองคนนั้นน่ะมันคงตายแล้วล่ะมันกล้ามากที่มาฆ่าคนในเมืองนี้ที่นี่น่ะคือเมืองศักดิ์สิทธิ์เลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับท่านหัวหน้าท่านลองดูตรงนั้นสิบ้านะไอเด็กหนุ่มคนนั้นมันต้องตายแล้วสิมันมาเหิมเกิมในเมืองของเราเลยนะทำไมมันถึงรอดออกมาได้ล่ะอย่างนั้นเหรอพวกแกน่ะอยากให้ฉันตายมากเลยสินะงั้นแกก็ตายก่อนฉันเลย เดี๋ยวก่อนนะฉันทำอะไรผิดแกฆ่าฉันทำไมหลังจากนั้นฉันฟางที่ใช้พลังของเขาในการสังหารคนในเมืองหวูซานทุกคนต่างตายกันหมดพวกแกน่ะตายกันให้หมดนั่นแหละไอ้มนุษย์เห็นแก่ตัวณตอนนี้เมืองหวูซานถูกทำลายลงด้วยมือของฉันเป้าซาง ท่านเฉินคะคุณน่ะจะไปที่ไหนต่อหรอ ฉันน่ะจะไปที่แท่นบูชายันศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อชิงตัวเว่ยๆกลับคืนมาฉันจะไปด้วยตัวของฉันเองเอาล่ะนะเดี๋ยวฉันจะไปคนเดียวส่วนเธอน่ะกลับไปพักผ่อนได้แล้วกลับบ้านไปซะได้ค่ะคุณเฉินเป๋าซางแล้วภาพก็จะตัดกลับมาที่แท่นบูชายันศักดิ์สิทธิ์ใครหน้าไหนกันมันช่างกล้ามาฆ่าคนของข้าแล้วยังมาทำลายเมืองหวูซานอีกมันไม่เกรงกลัวพระเจ้าองค์นี้เลยหรือ บอกชื่อของมันมาฉันจะฉีกวิญญาณของมันให้แหลกเป็นปุ๋ยผงแล้วจะนำวิญญาณของมันมาเป็นเส้นสังเวยเออได้โปรดท่านเทพท่านใจเย็นก่อนนะครับณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่ชานเมืองของประเทศจีนนี่นายวันนี้น่ะเราสองคนได้เงินเยอะเลยนะนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเต็มไปหมดเลยว่ะใช่ได้ละวันนี้น่ะเราคงกำไรบานเลยเฮ้ยแกดูนั่นสินั่นคือตัวอะไรน่ะหลังจากนั้นฉันฟังได้บินเข้ามาพร้อมกับมีมังกรติดตามอยู่ด้านหลัง เฮ้ยพี่ชายฉันขอถามอะไรหน่อยสิที่นี่น่ะคือเขตชายแดนหรือเปล่าเออใช่แล้วเลยครับคุณมาที่นี่มีอะไรอย่างนั้นเหรอและฉันฟังได้บินออกไปบ้าไปแล้วเขาเร็วจนเกินไปมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเขาเลย เออท่านหัวหน้าครับมีใครก็ไม่รู้เขาบุกมาที่เมืองของเรานะครับผู้ชายคนนั้นเขาแข็งแกร่งมากนี่แกแกบ้าหรือเปล่าบอกฉันทำไมไปรายงานเรื่องนี้ให้ท่านนายพลได้รับรู้เร็ว เออได้ครับท่านนั่นมันเสียงอะไรน่ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเออท่านครับดูเหมือนว่ามีชาวจีนเขาบุกมาที่กองทัพของเรานะครับมันน่ะไวมากเลยเราไม่สามารถสกัดกั้นมันได้ ชาวจีนอย่างนั้นเหรอมันต้องเป็นคนระดับไหนกันเนี่ยที่สามารถฝ่าวงล้อมของกองทัพเรามาได้ งั้นเอาแบบนี้นะแกน่ะไปรายงานให้ท่านนายกได้รับทราบว่าเราน่ะโดนบุกรุก หลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่ห้องของนายกท่านนายกครับเราควรทำยังไงกันต่อดี งั้นก็แสดงว่าข่าวที่เมืองวูซานถูกทำลายลงไปพร้อมกับกลุ่มพ่อมดมันคือเรื่องจริงสินะแล้วตอนนี้กำลังมีชาวจีนข้ามมาที่ชายแดนของประเทศเราอีกเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะแกน่ะไปสกัดกั้นมันไว้ก่อน ไม่ว่ายังไงก็ตามแกต้องฆ่ามันให้ได้นะอย่าให้มันเข้ามาที่ฐานทัพของเราได้ นี่ทุกคนยิงมันเลยอย่าให้มันเข้ามาที่ฐานทัพของเราได้ ท่านนายกครับท่านวางใจได้เลยนะไอ้ชายคนนี้นะมันไม่สามารถเข้ามาที่กองทัพของเราได้หรอก <laughs> กองทัพของแกก็ไม่เลวเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะที่ชมผมและที่สำคัญไอ้ชายคนนั้นน่ะไม่สามารถฝ่าวงล้อมเข้ามาที่นี่ได้หรอก เออท่านนายพลครับท่านดูมันสิมันมีบาเลียที่สามารถรับกระสุนปืนได้ครับท่านพระเจ้าไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นไปได้ยังไงกันมันเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยณตอนนี้ฉันฟางได้กระโดดลงมาให้ทหารทุกนายระดมยิงมันเข้าไปอย่าให้มันเข้ามาได้นะยิงจนกว่าจะแน่ใจว่ามันตายแล้วทุกคนโจมตีมันไปเรื่อยๆเลยนะยิงมัน พวกแกน่ะไม่รู้อะไรเลยสินะอ่อนแอจริงๆอะไรกันเนี่ยแม้แต่รถถังมันก็สามารถทำลายได้เลยอย่างนั้นเหรอพระเจ้าช่วยลูกด้วยน่ากลัวเป็นบ้าเลยผู้ชายคนนั้นอะไรกันว่าพวกแกหยุดยิงทำไมยิงมันเข้าไปอีกสิ และฉันฟานได้พูดขึ้นมาว่าพวกแกน่ะหยุดโจมตีฉันได้แล้วนะท่านนายกได้คิดในใจว่าด้วยพลังระดับนี้เขาอาจจะเป็นเทพสงครามก็ได้นะแม้แต่กระสุนปืนยังไม่สามารถฆ่าเขาได้เลย หลังจากนั้นฉันฟางได้เบ่งพลังของเขาออกมาเฮ้ยทุกคนดูนั่นสิมันจะทำอะไรน่ะ ปากของมันมีไฟออกมาด้วยทำไมพลังของมันถึงเจ็บปวดอะไรเช่นนี้มันแผ่ออร่าออกมาทำให้พวกเราเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ นี่ทุกคนใจเย็นก่อนนะท่านครับรีบฆ่าเจ้านั่นเถอะพวกเราจะตายกันหมดแล้ว ท่านนายกได้พูดขึ้นมาว่าพลังของเขาน่ะมันแข็งแกร่งมากเลยนะฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่าผู้ชายคนนั้นอาจจะแข็งแกร่งที่สุดในประเทศจีนก็ได้ อะไรนะครับท่านนายกผู้ชายคนนั้นอย่าบอกนะว่า ท่านนายกได้พูดขึ้นมาว่าใช่แล้วล่ะผู้ชายคนนั้นเขาคือเฉินเป๋าซางแห่งเจียงเป๋าและฉันฟานได้พูดขึ้นมาว่าแกแกคือสายเลือดของพ่อมดสินะ ใช่แล้วแหละครับท่านเฉินเป๋าซางผมคือลูกหลานของกลุ่มผู้ใช้เวทมนต์ของเหล่าพ่อมดผมขอคารวะท่านเฉินเป๋าซางครับได้โปรดให้อภัยเราด้วยเราไม่รู้จริงๆว่าท่านคือเฉินเป๋าซางถ้าเรารู้แล้วก็เราจะไม่ยิงใส่ท่านเลยนะครับ ฉันไม่สนใจคำพูดของใครทั้งนั้นพวกแกก็คือลูกหลานของพ่อมดจงตายไปให้หมดนั่นแหละนะตอนนี้ผมขออธิบายนิดนึงนะครับการที่เฉินฟางจะทำลายกลุ่มพ่อมดนั้นเฉินฟางมีเหตุผลนะครับเพราะเหล่ากลุ่มพ่อมดชอบจับตัวมนุษย์มาบ่มเพาะแล้วก็ฆ่าทิ้งนะครับมันเป็นวัฏจักรของกลุ่มพ่อมดอยู่แล้วเฉินฟางเลยมองว่าสิ่งพวกนี้คือสิ่งที่เลวทรามเฉินฟางก็จะล้างเผ่าพันธุ์ของตระกูลพ่อมดนั่นเองไม่นะแกจะล้างเผ่าพันธุ์ตระกูลพ่อมดเลยอย่างนั้นเหรอมันเจ็บปวดอะไรเช่นนี้ ห้าชั่วโมงต่อมาในตอนนี้เฉินเป๋าซางทำลายกองทัพของกลุ่มพ่อมดจนหมดสิ้น การถ่ายทอดสดได้ถูกสะพัดออกไปเหล่าประชาชนของประเทศจีนกำลังดูการถ่ายทอดสดในครั้งนี้อยู่นี่แกฉันบอกให้แกหยุดเดี๋ยวนี้นะลงมาจากภูเขาได้แล้วแต่แกไม่ลงมาแล้วก็พวกเราจะยิงใส่แกนะเอาล่ะพวกเรามันพูดไม่รู้เรื่องยิงมันเลยฆ่ามันให้ตาย ในตอนนี้เหล่าทหารได้สาดกระสุนใส่ทางเฉินฟางแต่เฉินฟางก็มีบาเรียที่สามารถรับการโจมตีนี้ได้ อะไรกันเนี่ยเขาต้องเป็นพระเจ้าแน่ๆฉันฝันไปหรือเปล่าแม้แต่กระสุนปืนก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้นี่ท่านได้โปรดให้อภัยเราด้วยอย่าฆ่าพวกเราเลยนะครับ ฉันน่ะไม่ฆ่าพวกแกหรอกฉันคือเฉินเป๋าซางฉันอยากจะถามพวกแกว่าแท่นบูชายันศักดิ์สิทธิ์น่ะมันอยู่ที่ไหนได้สิครับเดี๋ยวผมจะบอกคุณหมดทุกอย่างเลยนะ หลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่แท่นบูชายันศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ยนี่เพื่อนนายถูกจับตัวมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยทำไมนายสู้ผอมขนาดนี้ล่ะ ฉันน่ะถูกจับตัวมาเดือนนึงแล้วกลุ่มพ่อมดน่ะมันลักพาตัวฉันมา ว่าแต่เด็กสาวคนนี้น่ะเป็นคนจีนไม่ใช่เหรอเขาถูกจับตัวมาด้วยในตอนนี้หญิงสาวได้ร้องไห้ออกมาฉันยังไม่อยากตายเลยฉันมีครอบครัวที่ต้องกลับไปนะ นี่พวกเธอใจเย็นก่อนนะพวกมันน่ะอาจจะใช้เราแค่การบ่มเพาะก็ได้มันอาจจะไม่ฆ่าเราก็ได้นะอย่าเพิ่งคิดมากไปเลย นี่เธอเว่ยเว่ยหรือเปล่าเธอไม่กลัวหรอ ถามฉันว่าฉันกลัวหรือเปล่าฉันก็กลัวนะแต่ฉันถูกเลี้ยงดูมาด้วยความน่ากลัวมาตั้งแต่เด็กฉันชินแล้วล่ะฉันเชื่อนะว่าเพื่อนของฉันต้องมาช่วยฉันแน่เอ๊ะนี่เพื่อนของเธอจะมาช่วยเธอหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาน่ะจะมาช่วยฉันหรือเปล่าแต่เขาน่ะเป็นคนใจดีมากเลยนะและเขาก็แข็งแกร่งมากด้วยเว้ยเว้ยฉันกลัวจังเลยฉันอยากกลับบ้านไปหาพ่อแม่ของฉัน ไอเฉินเป๋าซางมันมาที่นี่แล้วทุกคนเอ๊ะนั่นมันเสียงอะไรน่ะ ทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบนี่คือประกาศไอเฉินเป๋าซางมาถึงแล้วไอเฉินเป๋าซางมาถึงแล้ว ไอเฉินเป๋าซางมาถึงแล้วสินะงั้นแกไปเรียกมันมาเลยฉันจะได้ล้างแค้นมันสักที คนอย่างไอเฉินเป๋าซางน่ะมันไม่ต้องถึงมือคุณหลินฉีหรอกฉันจะฆ่ามันเอง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันเสียงอะไรน่ะมีคนจะมาช่วยเราเหรอฉันฝันไปหรือเปล่า นี่เธอได้ยินที่พวกมันพูดไหมมันบอกว่ามีคนจีนมาช่วยเราน่ะมันชื่อว่าเฉินเป๋าซาง ดูเหมือนว่ามีคนชื่อเฉินมาช่วยพวกเรานะแล้วเขาจะสู้ได้หรือเปล่านะแล้วเว่ยเว่ยได้พูดขึ้นมาว่าอย่าบอกนะว่าเฉินเป๋าซางหรอฉันสัมผัสได้ว่าเว่ยเว่ยนั้นปลอดภัยเธออยู่ข้างในสินะเว่ยเว่ยนะเธอยังไม่ตายฉันจะช่วยเธอเองนะเธอรอฉันก่อน ไอเฉินเป๋าซางในที่สุดแกก็มาถึงแล้วสินะเราจะได้ต่อสู้กันสักทีและเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปโปรดรับชม อี พี หน้านะครับ